สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ขึ้นอยู่หลังเขาเนาะขึ้นหาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี โอ้ ได้ครับ อย่างนี้นะครับชีวิต หาอยู่หากิน อยู่แบบ หา วันนี้ก็ มีน้องหมามาด้วยสองตัวเนาะ ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ เอฟ ซี เห็นวิ่งอยู่ตะกี้นี่นู่น น้องหมา หนึ่งตัว น้องหมาสองตัว วันนี้ ไม่ได้ขึ้นมาหมดเนาะ นี่ครับ หาอยู่หากิน ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ ไม่รู้จะ หายังไงเนาะ หากิน ในธรรมชาติเนาะ หาหน่อไม้บ้าง ไปไร่ไปสวนก็ ไม่ได้ไปนะครับวันนี้ สวนแม่น้องก้อยก็ไปกับ บ้านกุนบุญเนาะไปใส่ปุ๋ย มันสำปะหลังนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นไปด้วยเนาะ มาขึ้นเขานี่แหละครับซี ส่วนช่างพงก็ขึ้น พ่นยาเนาะ พ่นยาหญ้าเนาะ ที่สวนยางนะครับ เอฟ ซี ก็ นี่ครับ ผมก็ เพื่อนผมก็คือน้องหมานะครับ วันนี้ น้องหมาสองตัว นะครับ นี่ก็ สายมากนะครับ เอฟ ซี ผมก็ เผื่อจะขึ้นมาได้เนาะ ว่าจะไม่ให้น้องหมามาด้วยเนาะแต่ พอดีเดินออกมาก็น้องหมา ออกมาด้วยเนาะ เนี่ยน้องหมาผม ถ้า หาหาอยู่หากินก็ บางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้นะครับพี่ซี หาเห็ด มันได้น้อยเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่ซี ถ้าขึ้น ผมชอบขึ้นเขาเหมือนกันครับพี่ซี ผมก็เลย ว่างจากการ ทำไร่เนาะ ต้นยา ผมก็เลยขึ้นมาเนาะ ไปครับพี่ซี วันนี้ มีเพื่อนแล้ว น้องหมาเนาะ เมื่อวานนี้ไม่เอาขึ้นมานะครับพี่ซี นั่นแหละครับ เย็นๆค่อยกลับเนาะ อ่าครับเนี่ย จะเป็นป่าทึบตลอดนะครับพี่ซีตรงนี้ ผมก็ หาเห็ดก็ไม่รู้จะหาเห็ดอะไรเนาะ เพราะว่า เห็ดที่เห็ดที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานนี้นะครับพี่ซี เห็ดอันนี้เนี่ยกินไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่รู้เป็นเห็ดอะไรเนาะ ถ้าเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่ง เห็ดหลินจือเนาะ มันจะ กินได้นะครับพี่ซี โอ้ น้องหมามันไม่รู้มันไล่อะไร สงสัยไล่หนูเนาะ ก็ไป ครับ ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ